ค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนบ้านผือค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ งวดที่แล้วเนาะค่ะอาจารย์เนาะ นี่นะ โชว์ให้เอฟซีเบิ่งอยู่เด้อค่ะนี่ ของอาจารย์เซียนบ้านผือค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะ เด่น 9 เนาะอาจารย์ เด่น 9 เนาะค่ะ มา 59 เนาะค่ะ ออก 395 วิ่ง 9 ค่ะ เลขวิ่งอาจารย์บ่หลุดนะคะ เลขวิ่งอาจารย์นี่ มาเต็มๆ ค่ะ แล้วก็สามตัวอาจารย์จับให้ 591 เนาะค่ะ ปรากฏว่าต้องตัดเอาเนาะค่ะ แต่สำหรับงวดที่ผ่านมา อันนี้พูดถึงงวดที่ผ่านมาเด้อเอฟซี เพราะว่าของอาจารย์เซียนบ้านผือเลขวิ่งเลขรูดไม่เคยพลาดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ งวดนี้ก็คือเก่าครับ งวดนี้ระวังเลขเด่นครับ เลขเด่นนี่มันสิมากอดกันมานะ
ค่ะ
งวดนี้เอาเลยเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวอาจารย์ ไอ้เลขไม่น่าลงทุนล่างอย่างเดียว ยกเว้นตัวกลับเอาอยู่หมดนะคะ นี่ค่ะ อัน 34 นี่ เลขออก 43 นี่ค่ะ ไม่เกี่ยวกับตัวกลับนี่ค่ะ
ครับ ไม่เกี่ยว ถือว่าผ่านเนาะ
ค่ะ ไม่เกี่ยวกับตัวกลับเนาะค่ะ ตัวกลับบ่เกี่ยวเด้อค่ะ เอาอยู่หมดค่ะ เอาบัดนี้เราก็จะมาต่องวดต่อไปเนาะค่ะอาจารย์ เป็นงวดที่วันที่ 10 วันที่ 1 เนาะค่ะ
1 มีนาครับ
ค่ะ 1 มีนาของอาจารย์เซียนบ้านผือค่ะ อาจารย์คำนวณแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ
พร้อมยังครับ
เจ้าค่ะ อาจารย์เขียนหัวข้อกันแป๊บหนึ่งค่ะ อาจารย์เซียนบ้านผือ วันที่ 1 มีนาค่ะ 1 มีคอเนาะค่ะ
ครับ
67 ค่ะ เอาอาจารย์เด่นค่ะอาจารย์
ครับ เลขเด่นครับ
ค่ะ
เลขเด่นมี 6 มี 4 มี 2
เด่นมี 6 นะคะ มี 4 มี 2 ค่ะ
มี 6 มี 4 มี 2 แล้วบ่ครับ
ค่ะ
อ้าว วิ่ง
ค่ะ
6 กับ 4
วิ่งค่ะ
วิ่ง 6 กับ 4
6 กับ 4 ค่ะ วิ่งค่ะ
ฟัน 6 เม็ดเดียวครับ
โอ้
ฟัน 6 เม็ดเดียวเลย
ค่ะ ฟัน 6 เม็ดเดียวค่ะ ต่อค่ะอาจารย์
ครับ ตัว 4 นี่เป็นตัวรองนะ แต่ว่าตัวเด่นที่สุดเลยคือ 6 นี่แหละ
เผลอๆ อาจสิมานำกันก็บ่จักแม่นบ่อาจารย์
ครับ เพราะว่าอยู่ในชุดเต็มมันมีอยู่ครับ 46 แล้วก็ 42 ขาดแต่ 62 นี่ เลขเด่นมันสิกอดกันมานี่ บอกเอฟซีเพิ่นนำ เพราะว่าบอกให้เว้าให้เพิ่นฟังนำนะ บัดหาเพิ่นมักถ้า 62 นี่จับเอาเองเลยครับ เพราะว่ามันเคยกอดกันมานะ เพราะเลขเด่นสามตัวนี่มันสูตรละตัวนะ มันสิมาสูตรละตัวนะ
ค่ะ
ผมบ่ได้จับ ตอนในชุดเต็มมี 46 แล้วก็ 42 ผมจับให้แล้วเนี่ย ขาดแต่ 62 นี่ คันเอฟซีเพิ่นมักก็จับไปเลย เอาเลยครับ
ค่ะ
สามตัวครับ
สามตัวค่ะ
860
860 ค่ะ
861
861 ค่ะ
อ้าว สองตัว 60
สองตัว 60 ค่ะ
61
61 ค่ะ
66
66 ค่ะ
69
69 ค่ะ
40
40 ค่ะ
41
41 ค่ะ
42
42 ค่ะ
เน้น 60 กับ 61 ครับ
เน้น 60 กับ 61 ค่ะ
ครับ เน้นบนกันล่างไว้นำครับ เพราะว่าคันกลับไปนำเด้อครับ ผู้เพิ่นอยากกลับก็กลับไปนำ 60 06 61 16 นี่
ค่ะ
แต่ก็งวดนี้มันเป็นหวยสัญจรให้ระวัง คันมาเบิ้ลมันสิเป็น 66 หรือ 44 นี่แหละ แต่ว่าผมจับให้ต้อง 66
ค่ะ
เพราะว่าหวยสัญจรมันมักสิออกเบิ้ลนะ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ นี่นะครับ เลขไม่น่าลงทุนเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
อ้าว เลขดับล่างครับ เลขบ่น่าลงทุน ตัวกลับซื้อได้ครับ
เลข
เอาเลยครับ
เลขไม่น่าลงทุนค่ะ เลข
งวดที่แล้วออกตัวกลับเนาะ
จ้ะ ผ่านอยู่ดีค่ะอาจารย์ เลขไม่น่าลงทุนล่าง
ครับ ลงทุน เอาเลยเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวค่ะอาจารย์ต้อง ไม่น่าลงทุนล่าง ยกเว้นตัวกลับ
ครับ ตัวกลับมาได้
ยกเว้นตัวกลับค่ะ
ครับ
ตรงๆ นะ ไม่น่าลงทุนล่างตรงๆ
พร้อมยังครับ
นี่ค่ะ ค่ะ เอาค่ะอาจารย์
ครับ มี 90
มี 90 ค่ะ
85
85 ค่ะ
27
27 ค่ะ
78
78 ค่ะ
01
01 ค่ะ
23
23 ค่ะ
30
30 ค่ะ
45
45 ค่ะ
14
14 ค่ะ
69
69 ค่ะ
98
98 ค่ะ
34
34 ค่ะ
67
67 ค่ะ
56
56 ค่ะ
12
12 ค่ะ
ครับ 15 คู่เหมือนเดิมครับ
ค่ะ 15 คู่ 15 ชุดแล้วค่ะ
ครับ เพราะว่างวดนี้ก็ถูกเลขดังเพิ่น มันก็ถูกเลขดังเพิ่นทุกงวดอะครับ ก็ระวังระวังครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า 85 หรือ 56 นี่มันสิมาแฮงตามกระแสนะ หรือ 69 จังซี้ เฮาก็ซื้อตัวกลับ ซื้อตัวกลับเอา
ค่ะ
แล้วอีกอย่างงวดนี้เป็นหวยสัญจรก็ คันเอฟซีผู้ใดเพิ่นซื้อไปแล้วคือบ่ทันซื้อก็ดี ก็ให้ระวังระวังเอาครับ เพราะว่ามันเป็นหวยสัญจร จักเพิ่นสิล็อกหรือบ่ล็อกก็นี่เฮ็ดไปตามสูตร ตามสูตรเก่านะครับ
ค่ะ
สูตรสัญจร ก็ติดไว้ห้อยไว้หน่อยๆ เอา
ค่ะ เลขวิ่งเลขเด่นของอาจารย์เด่นที่ 6 นะคะ เอฟซี
ครับ เลขวิ่งสองตัวนี่ชัวร์เลยครับ
เลขวิ่งชัวร์ค่ะ 6 มาแน่นอนมั้งเนาะค่ะอาจารย์เนาะ 6 มาแน่นอน
ผมฟันให้ 6 เดียวเลย แต่ว่าในสองตัวนี่ก็ถือว่าเด่นแล้วนะ แต่ว่ามันสิบ่หลุดจักเทื่อเลย สองตัวมาตัว งวดที่แล้ว 9 กับ 7 งวดก่อนนี่ก็ 6 กับเนี่ย มันสิมีอยู่สถิติอยู่กับผมนี่
ค่ะ
ผมฟันให้ 6 เม็ดเดียวเลยงวดนี้ 6 กับ 4 ระหว่าง 6 กับ 4 นี่
ค่ะ
หรือว่าผู้ใดมีทางไหน มีตัวดี เลขวิ่งมา เซียนอื่นอาจารย์อื่นมาก็สามารถจับใส่ได้ครับ ครับ จับเองได้ เพราะว่างวดที่แล้วผมก็วางไปให้ 9 กับ 7 เนาะ ถ้าผู้คนได้ 5 ได้หยังมาก็จับได้จังซี่นะ
ค่ะ
ครับ
งวดนี้ของอาจารย์ สำหรับเซียนสายวิ่งสายรูดนะคะ สายแล่นเนาะค่ะ อย่าพลาดเด้อค่ะ เลขวิ่งของอาจารย์บ่เคยพลาดเนาะค่ะ ไม่เคยหลุดค่ะ อาจารย์เซียนบ้านผือค่ะ อาจารย์เดี๋ยวเด้อจะทวนตัวเลขให้เอฟซีเพิ่นฟังค่ะ ว่าแอดเขียนถูกบ่เนาะค่ะอาจารย์ คันบ่ถูกอาจารย์ก็แย้งโลดเด้อค่ะอาจารย์เด้อ
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์เซียนบ้านผือค่ะ งวดที่ 1 มีนาคม 2567 นะคะ เด่นที่ 6 4 2 นะคะ วิ่ง 6 ค่ะ อาจารย์เน้นที่ 6 เด้อค่ะ 4 นี่เป็นตัวรองค่ะ จ้ะ
ระวังกอดกันมาเด้อครับ บอกเอฟซีเพิ่นนำ เพิ่น คันเพิ่นมักเพิ่นจับ สามารถจับได้ครับ 6226 นี่ครับ
ค่ะ 6226 6446 ว่ะ
ครับ
กอดกันมากกับบ่อยเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ สามตัว ค่ะ สามตัวมี 860 861 เนาะค่ะ แล้วก็สองตัวมี
ครับ
60 เนาะค่ะ 60 61 66 ค่ะ แล้วก็ 69 40 41 42 นะคะ เน้นที่ 60 กับ 61 เนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็สำหรับเลขที่ไม่น่าลงทุนล่างตรงๆ ยกเว้นตัวกลับนะคะ ตัวกลับไปได้เด้อค่ะ มี 90 มี 85 27 78 101 23 30 45 14 69 89 34 67
98 ครับ
อ๋อ
เอ้ย 98 ครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะ 14 69 98 ค่ะ
ครับ
34 67 56 12 ค่ะ ถูกบ่คะอาจารย์
แล้วก็ 01 นี่บ่แม่น 10 นะครับ เป็น 01 เด้อครับ
ค่ะ 01 ค่ะ
ครับ โอเค โอเค
ค่ะ
ได้ยินว่า 101 10
<laughs> นั่นแหละค่ะอาจารย์ ก็เลยบอกว่า เออ เขียนถูกเขียนผิดเนาะค่ะ จะได้ถูกผิดจะได้แก้ไขตอนนี้เลยเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ นี่ผมสิทวนให้อีกเนาะ เพราะว่าบัดหาเลขผิดพลาดมา หาไปถูกตัวออกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวฟัง เดี๋ยวผมทวนให้เบิ่งเด้อ
ค่ะ
เอามี 90 85 27 78 01 23 30 45 14 69 98 34 67 56 12
ค่ะ ตรงค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอเค โอเค
ค่ะ เบอร์โทรอาจารย์ก็ 0971499689 ด้วยค่ะ ใครอยากโทรไปหาอาจารย์นะคะ เอาเป็นการส่วนตัว ชุดเต็ม ชุดตัดจังใด ไปคุย ก็โทรไปเลยค่ะ เบอร์นี้เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ ชุดเต็มมีอยู่ 10 ชุดครับ นี่ผมลงให้ สี่ ห้า หก เจ็ด คู่ ต้อง ค่ะ กะทุกงวดละสิมี 10 คันอยากได้ชุดเต็ม 10 มันจะมีอยู่ 10 ชุด ให้โทรเอา มาเอาครับ หรือว่าเอาไลน์เข้าไลน์ก็เอาไลน์เข้าเลย เอาเบอร์นี่เป็นไลน์ส่วนตัว บ่แม่นไลน์กลุ่มครับ
ไลน์ส่วนตัวเนาะค่ะ ไม่มีไลน์กลุ่มเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
โทรหาอาจารย์เด้อค่ะ สิดึงเข้าไลน์จังใดก็โทรไปค่ะเนาะ ต้องโทรคุยกันก่อนค่ะ
หรือว่าคันผู้ใดอยากได้งวดต่อไป ผู้ใดอยากได้เลขลับข้างล่าง อยากได้ไวหลังหวยออกสองสามมื้อแล้วก็นี่ละ เอาไลน์เข้าเลย หรือโทรมาเอาไลน์เข้า เพราะว่าเอฟซีอยู่ในไลน์มันเกือบสิพันน่ะ เพิ่นส่วนมากหลังหวยออกสามสี่มื้อผมก็ส่งให้เบิดอะ มันสิได้ เพราะว่าคันรอถ้าสิไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค สิรอถ้าทางดูเบิ่งทางช่องอาจสิช้าจังซี้นะ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
ผมก็ได้แจ้งมาว่าคันผู้ใดอยากได้เลขลับไวนั่นน่ะ อยากไปเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่จังซี้นะ อะไรไว้เนี่ยก็เอาไลน์เข้ามาเลย เพราะว่าหลังหวยออกแค่มื้อเดียวผมก็เฮ็ดได้แล้ว ค่ะ เฉพาะเลขลับนะ
จ้ะ
แต่ว่าเลขเด่นเลขหยังกับพุ่นน่ะครับ 4 มื้อ 5 มื้อจังซี้ แต่ว่าเลขลับนี่หวยออกมาผมเฮ็ดได้แล้ว
ค่ะ กลางก็
แต่ผมก็เลยบ่ได้เคยบอกจักเทื่อ ก็เลยลืมไปนะ ค่ะ ผู้เพิ่นจะได้เลขลับข้างล่างได้ไปซื้อลอตเตอรี่ มันสิได้ลดต้นทุนลงนะ
แม่นค่ะอาจารย์
ครับ คันผู้ใดอยากได้ไวเอาไลน์เข้าเลย
เนาะค่ะ โทรหาก่อนเด้อค่ะ อาจารย์สิได้ดึงเข้าไลน์ให้เนาะค่ะ อาจารย์เนาะ
ครับ
บัดนี้
ครับ เอาไลน์
อาจารย์
เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
สิถามว่าฝันแล้วบ่ค่ะอาจารย์ ฝันดีไปค่ะ
เมื่อคืนวานนี่ บ่แม่นเมื่อคืนนี่ดอก เมื่อคืนวานนี่ผมฝันว่าเห็น ก็จักสิเป็นอยู่ ฝันมากับลูกเขยน่ะ ลูกเขยว่าถูกเลข ถูกหลายปานใด ถูก 50 บาท ว่าซั่น
อ๋อ
เอ้า คือบ่บอกพ่อ คือบ่ฮู้ โอ้ย มันถูกบ่หลาย พ่อก็เลยบ่บอกให้ฟัง ว่าซั่นนะ
ค่ะ
เท่านั้นนะ แต่ว่าก็บ่ทัน ยังหลายมื้ออยู่ดอก ผมฝันว่างั้นก็ฝันว่าได้ใส่สร้อยใส่หยังอยู่ข้อมือ มันก็ไปจั่งใดเนาะ จักสิแปลว่าจั่งใดก็ ผมก็เลยบ่อยากเว้าให้ฟัง ย้านเอฟซีเพิ่นตามความฝันนั่นนะ ฝันว่าได้ใส่สร้อยข้อมือที่เว้าให้ฟังน่ะ ไปใส่อยู่ขานะ
จ้ะ
จักสิตีว่าจั่งใด ผมก็เลยเอา ว่าบัดหวยบัดไปเข้าแต่เลขวิ่งกับเลขลับก็ผ่านกัน
ค่ะ
นี่แหละ ตามนี่แหละครับ
ค่ะ
คันผู้ใดอยากได้เลขลับไว้นั่น เอาไลน์เข้าเลย เพราะว่าหวยออกปุ๊บนี่ผมเฮ็ดแล้วแหละ เลขลับข้างล่างนี่ ออกตอนบ่ายยังบ่แลงมาก็ผมเฮ็ดได้แล้ว
ค่ะอาจารย์
ครับ แต่เลขเด่นนี่มันจะใช้เวลาแน่ เพราะว่ามันจะมาสะดวกกว่านั้น แต่เลขลับมันได้ไวนะ
ค่ะ
นี่แหละ ผมก็เลยบ่ได้เว้าให้ฟังจักเทื่อ บัดหาผู้เพิ่นอยาก แต่มันมีเอฟซี ผมรู้สึกว่าหลาย มักเลขลับข้างล่างนี่
มักเลขดับข้างล่างเนาะค่ะ
เอาไปตัดเด้ ลดต้นทุนลงเนาะ
ค่ะ
คืออย่างงวดที่แล้วนี่ 34 มันดับ เฮาก็ซื้อแต่ 43 นี่สิแม่นบ่ล่ะ ไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ย ก็ลดต้นทุนลง ลอตเตอรี่เป็นใบละ 100 อะ
แม่นค่ะ
ลดไปละ นี่งวดนี้ 85 นี่ซื้อ 58 ได้ 56 ซื้อ 65 จังซี่นะ นี่เลขดังๆ นะ ในตามกระแสนี่ 69 นี่ซื้อ 96 จังซี่นะ
ค่ะ
นี่สิผ่านบ่นี่ แต่มันก็ผมบ่ย้านดอก เพราะว่ามันถูกเลขดังๆ มาทุกงวด ผมก็เฮ็ดตามสูตรผม
ค่ะ
ครับ นี่แหละครับ ตามนี่แหละครับ มีหยังสอบถามอีกครับเนาะ ทางโจพารวย
ก็บ่มีหยังค่ะอาจารย์ อาจารย์เว้าหมดแล้วเนาะค่ะ ทุกอย่างที่โจสิถามก็ไขเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ชัดเจนทุกประเด็นเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ไปแย่งเอาแต่คำเว้าเนาะ
บ่ อาจารย์ ให้อาจารย์เว้าอะดีแล้วค่ะอาจารย์ เพราะโจบ่ได้สันทัดกรณีเนาะค่ะ บ่ได้เป็นคนที่ โจบ่แม่นคนที่คำนวณไหมค่ะอาจารย์ สิให้โจไปเว้าได้จั่งใด อาจารย์ก็ต้องเว้าตั๊วค่ะ ก็ถูกต้องล่ะ บ่แม่นบ่ค่ะ เนาะ
แต่ว่าแม่นแย่งเอาแต่ความเว้าโจพารวย
<laughs> อาจารย์ก็ได้เนาะ ให้อาจารย์เว้าดิค่ะ <laughs> เดี๋ยวสิไปพูดสวนกันอีก เอฟซีก็ว่า โอ้ย ยังมันเว้าสวนกันเนาะ ตัวเลขบ่ได้ <laughs> มันก็สิว่า อันนั้น เว้าไปตามเนื้อผ้าเนาะค่ะ ตามสูตรคำนวณของอาจารย์เนาะค่ะ ที่อาจารย์คำนวณได้มาแบบใดจังใด อาจารย์ก็ชัดเจน พูดชัดเจนให้เอฟซีแฟนช่องของโจพารวยได้ฟังทั่วทุกคนเนาะค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งเลขเด่นของอาจารย์นี่อย่าพลาดเด้อค่ะ เข้าตลอด ส่วนมากก็ตัวเน้นเนาะค่ะอาจารย์เนาะ ตัวเน้นเนาะ
เลขวิ่งนี่ผมรับประกันเลยครับ เพราะว่าสูตรทั้งสูตรนี่ ในเลขเด่นสามตัวนี่ งวดนี้เป็นงวดที่ 58 แต่ละสูตรเลย มันสิมาสูตรละตัวนะ
ค่ะ
ผ่านมา 57 งวดนี่คือระยะปีกว่านี่ มันสิผิดอยู่ห้างวด มันสิมาสูตรละตัวนะ
ค่ะ
มันก็ถึงบอก ผมก็ได้บอกว่า เห็นบ่ที่ว่ามันกอดกันมา ให้ 6 ให้ 7 ให้ 3 ออก 63 งวดก่อนๆ นี่ยังอีก มันก็เลยบางที่ผมจับให้ บ่ได้จับให้สินะ
ค่ะ
บาดนี้งวดนี้ผม มันอยู่ในชุดเต็มมี 46 มี 42 นี่ ขาดแต่ 62 นี่แหละ
ค่ะ
ระวังนี่ 62 เป็นหยังผมบ่จับให้ เพราะว่ามันบ่เข้าแต้ม
ค่ะ
ซั่นดอก อันผู้บ่สนใจแต้ม คันแต้มหลุด แต้มหลุดนี่เลขมันสิหลุดปุ๊บเลย
ค่ะ
บางคนนี่ เขาบ่สนใจเลขแต้มนะ แต่ว่าเซียนอาจารย์ทั้งหลาย คันเฮ็ดเลขเขาสิมีแต้มตัดนะ
ค่ะ
ทั้งโจพารวยคือสิฮู้หรือบ่ฮู้ก็บ่ฮู้เนาะ
บ่ค่อยฮู้ดอกค่ะอาจารย์ บ่ค่อยฮู้เรื่องดอก เพราะว่าโจคำนวณบ่เป็น
เพิ่นบอกว่าคันผู้ใดบ่สนใจแต้มนี่ก็จับเองได้ครับ 62 26 นี่เลขงามเลย เพราะว่ามันบ่เข้าแต้มผม แต่ว่าเลขคนละฝั่งผมก็มันได้แหละ แต่ว่า เอ๊ะ ก็เลย ผมบ่เลยบ่จับให้นะ
ค่ะ 62 เด้อค่ะ อาจารย์ว่า นี่ค่ะ 62
ครับ
26 นี่ค่ะ เพิ่นว่าอาจจะกอดข้อมานำกันเนาะค่ะ หรือ 64 เนาะค่ะ มันเด่นเนาะค่ะ ครับ เด่น 6 เด่น 4 เด่น 2 นี่ค่ะ อาจารย์ว่าเนาะค่ะ อาจารย์เนาะ
มันเด่นมาสูตรละตัวครับ
จ้ะ
มันก็ได้ เอ๊ะ มันสิมาสิ คันลงไปหลายมันสิหลายนะ
ค่ะ
คือฟันให้เลยครับ หน่อยๆ นี่แหละ
จ้ะ
คันมาเบิ้ลนี่สิต้อง เลขนี่ต้องเป็น 66 เลย คันมาเบิ้ลนี่
คันเบิ้ลสิเป็น 66
ครับ เลขออกต่างจังหวัดนี่บ่ คันเป็น 66 บ่ 66 ก็ 99 สิ มันสิออกเป็นสินะ คือปีที่แล้วนี่
จ้ะ มันจังซื้อง่ายอาจารย์ มาโลด มันจังซื้อง่าย
นี่ เลข 6 มันสิปีนหัวอีกแล้ว มันจะว่า 99 สิว่าดีแล้วนี่
<laughs> อันนั้นก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อ เอฟซีเอ้ย สำหรับผู้ที่มีงบหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าคัน 66 กับ 99 ซื้อง่ายมากๆ
ครับ อันนี้เว้าสู่กันฟังเนาะ
จ้ะ เว้าสู่กันฟังค่ะ คันแม่นมา ครับ มาเบิ้ลนี่แฮงมักเนาะอาจารย์เนาะ บ่ได้กลับเลยค่ะ ค่ะ
ออกต่างจังหวัดมีออก 99 แล้วก็ 66 แล้วก็ 44
ค่ะ เบิ้ล
ปีที่แล้ว เลข 99 น่ะมันออกต่างจังหวัด ออกข้างล่างเลยนะ
ค่ะ
ออกเบิ้ลน่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ ผมก็ได้ เฮาต้องถือว่าบ่เคยออกนะ ก็เลยคิดว่า
ค่ะ
เพราะว่าแนวมันต่างคนต่างแนวบ่เห็นเนาะ
จ้ะ
มีไผฮู้ก็วัดดวงกัน แล้วแต่ดวงโชคไผโชคมัน บ่ว่ากัน
ค่ะ
ทั้งอาจารย์ทั้งก็เฮ็ดไปตามสูตรคำนวณ บ่แม่นหวยฝัน บ่แม่นหวยผี บ่แม่นหวยนั่งดอก หวยคำนวณนี่ล่ะ
ค่ะ
ให้เอฟซีพิจารณาเอา แล้วก็เลขดับนี่ก็ติดไว้ครับ เพราะว่างวดนี้เป็นอันตรายคือกัน เพราะว่าเป็นหวยออกอยู่ต่างจังหวัด หวยสัญจร
ค่ะ
จักสิเอาอยู่หรือบ่อยู่ มันแฮงขนแตกมาหลายงวด แฮงใกล้ๆ เข้ามาแล้ว จักมันสิไปหลุดมื้อใดนะ
ค่ะ
เพราะว่าทั้งอาจารย์เอง ทั้งเซียนเองก็บ่ฮู้ว่า มันสิไปหลุดงวดใดก็บ่ฮู้ แต่ว่าเฮาก็ติดไว้น้อยๆ อย่าไปลงทุนหลายนะ
ค่ะ
สถิติมันผ่านมานี่มันก็จนจำบ่ได้เลยล่ะ ถือว่าดีมากๆ เลยล่ะ สูตร
ก็เลขดับ ดับก็ผ่านมาอยู่ตลอดเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้ย ถือว่าเดินยาวมาอยู่
ค่ะ
เอาส่ำนี้แหละเนาะครับเนาะ
ค่ะอาจารย์ รอเลขฝันเด้อค่ะอาจารย์
ครับ ครับ คันฝันดีผมสิได้บอกดอก
ค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์เซียนบ้านผือด้วยค่ะ อวยพรให้เอฟซีแฟนช่องโจพารวยนะคะอาจารย์
ครับ สุดท้ายก็ขอให้เอฟซีทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ทั้งหวยเนี่ยก็ไปตามสูตรคำนวณของอาจารย์ แล้วก็ให้พิจารณาเอาครับ คันมักก็จัด คันบ่มักก็ผ่านไป เลขดับข้างล่างก็ขอให้ทุกคน แล้วก็เลขดับ โอ้ย เลขเด่นข้างบนนี่ คันมีไผมีก็เอามาจับใส่เลยครับ ระหว่าง 6 กับ 4 นี่ ส่วนมากมันสิมาข้างบนน่ะ เป็นเลขเด่นข้างบนนี่ก็ขอให้ทุกคน ให้คิดเอาจับเอาเองครับ เลขดับข้างล่างคือกัน คันผู้ใดอยากได้เลขดับข้างล่าง อยากได้ไวก็เอาไลน์เข้ามา แล้วก็หวยออกมื้อสองมื้อก็ได้เลย ไลน์มาเอาผมส่งให้เลย เพราะว่าบางคนเพิ่นก็มักเลขดับนะ เอาไปตัดไปหยัง เพิ่นมีเลขแนวทางดีๆ เพราะว่าสิถ้าเบิ่งทางช่องจั่งซี้อาจสินานคือจั่งซี้
ค่ะ
พอสิได้เบิ่งในทางช่องแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วเด้
ค่ะ
ก็ได้ยินบ่นได้ยินหลายอยู่ โอ้ย มาถูกเลขดับ เพราะว่าจั่งซี้นะ ก็ขอให้ทุกคนนี่ล่ะเข้าใจตามนี้ครับ แล้วก็สุดท้าย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทั้งช่องโจพารวยคือกัน ให้มีเงินมีทองเด้อ มีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ตามที่อาจารย์พูดเนาะค่ะ แนวทางของอาจารย์เซียนบ้านผือก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็ขอให้เอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะที่ชื่นชอบนะคะ สำหรับเอฟซีที่ชื่นชอบแนวทางของอาจารย์เซียนบ้านผือค่ะ เลขเด่น เลขวิ่ง เลขรูดเนาะค่ะ บ่เคยพลาดเนาะค่ะ อาจารย์บ่พลาดเด้อค่ะ เลขเด่น เลขวิ่ง เลขรูดของอาจารย์นี่ เข้าทุกงวดค่ะ และก็งวดที่แล้วก็เข้าตัวที่อาจารย์เน้นเนาะค่ะ ก็ขอให้เอฟซีแฟนช่อง มีโชค มีลาภ มีหมานสู่ผู้สู่คนนะคะ ชอบอาจารย์ท่านใดก็ตามอาจารย์ท่านนั้นเด้อค่ะ เอฟซี เลือกเอาเนาะค่ะ ใช้สติปัญญาในการดูการชมการฟังเนาะค่ะ สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชค มีลาภ มีหมานเด้อ เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยช่อง ไปยกช่องเลยนะคะ สู่ผู้สู่คน ซื้อตัวใดก็ให้ถืกให้เข้าเนาะค่ะ ให้ถืกรางวัลที่ 1 ถืกรางวัลใหญ่ๆ เด้อค่ะ เฮงๆ ปังๆ หมานๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ